เป็นไร
สวัสดีครับ ถ้าในกรณีที่หัวพ่นแก๊สมันไม่ติด เพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนบางทีอากาศมันชื้น
เรียนไม่ได้โอ้น้องไม่
spark ไม่ติด วิธีการแก้ไขให้ทำแบบนี้นะครับ
ถึงเปิดดูอีกแล้วไม่รู้จริงเหรอ
ให้ถอดหัวแก๊สออกมาเป็นลักษณะนี้เลยครับ ให้ถอดออกมาอย่างนี้นะ
แต่ก่อนหนูก็เป็นอยังมันอย่างเดียว
แล้วก็เอามาใส่กับกระป๋องแก๊สข้างนอก แล้วมีอีกอันนึง สมมุติอันนี้ถ้ามันเสียถ้ามันไม่ติด ถ้ามีสองอัน ให้จุดแก๊สตัวนี้ นะครับ แล้วลนไปตรงนี้ นะครับ ลนตรงนี้เลย ประมาณ 6-7 วินาที หรือประมาณ10 วินาทีประมาณนี้แหละ นับ1 ถึง 10ลงช่วงด้านบนนะครับ ช่วงด้านบน เนี่ยแค่นี้เองจบละ หลังจากนั้นก็เอาไป สวมกับกระป๋องแก๊ส รับรองครับ ทีเดียวติดเลย
เพิ่มนี่
เนี่ยครับ ทำแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ